มาต่อกันที่ข้อ 2 นะครับ ข้อนี้เขาถามว่าเวกเตอร์ u เท่ากับ 7.1i เอ้ย 7.8i บวก 6j บวก 7.2k นะครับ และเวกเตอร์ u เท่ากับ 6i บวก 14.8j บวก 5k นะครับ เขาบอกว่าจงคำนวณหาผลคูณของเวกเตอร์ทั้งสอง ซึ่งเขาให้หาเป็น dot product กับ cross section นะครับ ซึ่ง dot product คือการคูณแล้วให้มันได้เป็นค่า scalar คือเป็นค่าแบบไม่ติด ijk ส่วน cross section เป็นการ หาโดยให้ติด ijk ไว้เหมือนเดิม ซึ่งจริงๆ มันสามารถคิดมือได้ แต่ว่าเราจะใช้โปรแกรม Gemini แล้วก็ SageMath Cell เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราก็จะทำการป้อนค่าเข้าไปใน Gemini โดยการแคปภาพไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะแคป ตัวแปรนี้ไปปุ๊บ แล้วก็มาใส่ใน Sage Code นะครับ SageMath ตรงนี้ ให้ หลังจากนั้นให้Gemini เนี่ยรันโค้ดที่เป็น Python ออกมา จริงๆ เราไปรันในโปรแกรม Python ก็ได้ แต่ว่า เราจะใช้เป็น SageMath เพื่อให้หาคำตอบนะครับ มันก็จะเนี่ยครับ ให้ u เท่ากับ vector ตุ๊ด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 นะครับ แล้วบอกว่าให้ calculate the scale dot product คือหา dot product เท่ากับ u dot v อย่างนี้ แล้วอีกอันก็จะให้หา cross product เท่ากับ u แล้วก็ print ออกมาเป็นค่านะครับ ซึ่ง เราก็จะมาใส่อะไรได้เป็นประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะบอกแล้วว่า scalar dot product เท่ากับเท่าไหร่ จากนั้นก็ vector cross section เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะเอาค่าในนี้มาตอบนะครับ ซึ่งตอบเสร็จแล้วจะได้แบบนี้เราก็กดตัวคำตอบไปเลยจะได้ตรงไหม อ่ะโอเคนะครับ นี่คือตรงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ